โอ้ดี ตัวนี้มันมันถึงแต่ปลาดุกปลาคอ อืมดอกฮักพี่น้องดอกฮัก ดอกฮักบานยามแดงพี่น้อง ดอกฮัก ไฟก็ต้องมีความหักปลูกโหลดนี่ ดอกฮัก บานยามแดงพี่น้อง เพียอะไรนี่ดอกจูม พี่ ตะเวนแดงเนี่ยจักหน่อยหนึ่ง สี่โมงนะสามีเนาะ เนี่ยพี่น้อง ดอกฮัก เนี่ยดอกฮัก กำลังสิเป็นหลอกก็กำลังสิเป็นหมาก เตรียมเนี่ย หน้าข่อยเองพี่น้องหน้าข่อยเอง ไม่ใช่เตะคืออะไร ไม่ก่อนเขาเขียวแต่ไปตอนนี้หน่อใหม่แท้ มีบ่แนงหน่อใหม่เถอะ เขียวซื่อๆเขียวบ่มีหน่อไม้ ไปหาเขียดไปหาเขียด บ่อนนี้บ่อนเคยหาเขียดแต่นี่ เขียดก็น่าเว้ย ถึงเขียดหน่อยก็น่าเว้ย เหือบไม่เขียดเลยเหือบนี่
นี่มี บ่บ่บ่เอาวะ
มันมีก็ มันมีก็เอาดัวเอาดัว ให้ป้าเอาดัวให้
เจ้าคนสีย่ออะไรอะบอ
แบกเอาโอ้เขียด จักโต
แบบ
หูหูโอ้โหหูเขียดว่ะ
หาใคร
ไปไปเสียแม่ไปไปไปเสียแม่ไปนี่หูนี่อุ้ยหลายหูจะคุดนี่ไปไป ไปเด้อแม่ถ่ายเด้อเด้อ แม่จะถ่ายเด้อ เสียมาเสียมาจะคุดกบนี่ เอากบมาปนแรงก่อนนะพุ่นแต่หูกบ ไปไปแม่นั่งถ่ายอยู่ห่มไปดูไป นี่หูหนึ่งว่าจะเป็นหูแปร หูกบแท้ๆได้นี่ พี่น้องหูกบพี่น้องหูกบ ไปไป สิถ่ายเด้อลูกเด้อถ่ายอยู่ห่มเด้อ คอยถ่ายอยู่ห่มลูกเด้อ ไปเอาเสียมขั้นบ่มีเสียมก็เอาดัวก็เอา ถ้าบอกห้อยเรือก็น่าไป กลมาตั้งที่กลห้อยเรือไว้กลตอนนี้ บ่ห้อยเรือห้อยเดีย โอ้ ห้อยเรือบ่มีห้อยเรือบ่มี นี่นี่บ่มีห้อยเรือ เอ้านี่หอยเดือหอยเดือไม่พอดีเว้ย สองหน่วยสองหน่วยนี่ ใช้ก็สองบ่จัก อะไรพี่หอยเดือ หอยเดืออีดีพี่น้อง กลมีหอยเดือ ไปหาบักม่วงอีกก่อน กลนี่บ่มีหยัง หอยเดือก็มีหอยผู้เดือก็บ่มี อืม บ่มีหยังเลยบ่มีหยังเลย นั่งถาเขาอยู่ห่มก่อน